สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็จะมาแนะนำนะสำหรับการบำรุงรักษาเครื่องยนต์การเกษตรไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องแบบเนี้ย เครื่องยนต์ขนาดเล็กเนี่ย GX 120 GX 160แล้วไปจนถึงรุ่นใหญ่นะครับการดูแลรักษา หลังจากที่เรา จะเอาไปใช้งานนะครับก่อนที่จะใช้งานทุกครั้งหนึ่งเลยควรตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเสียก่อนว่ามันอยู่ในระดับหรือเปล่านะ เปิดฝาด้านใต้เนี่ย เครื่องบางเครื่องมันจะมีอยู่2จุดนะ มีทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังนะครับเช็คตัวไหนก็ได้ตัวที่มันสะดวกที่สุดก็จะเป็นตัวหลังเนี่ย ถอดออกมาบิดออกมามันจะมีก้านวัดอยู่พอเราถอดก้านวัดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการเอาผ้ามาเช็ดก้านวัดซะก่อนให้มันสะอาดหลังจากนั้นก็สุบเข้าไปเสียบเข้าไปปุ๊บ เสียบเข้าไปหลังจากนั้นก็ดึงออกมาดูถ้าหาก มันไม่มีน้ำมันเครื่องเลย ในก้านวัดนะครับให้ทำการเติมเข้าไปจนกว่ามันจะถึงระดับนะครับตัวที่ก้านวัดมันจะมีขีดบวกอยู่ขีดต่ำสุด แล้วก็ขีดบนสุดนะครับ มาตรฐานของมันนะอย่าให้ต่ำกว่าขีด ต่ำสุดแล้วก็อย่าให้เกินขีดบนสุดนะให้มันอยู่ในระดับใดระดับหนึ่งก็ได้ กำลังดีให้อยู่ในที่ ระดับปานกลางของก้านวัดไปจนถึงก่อนที่จะถึงขีดสูงสุดนะกำลังดีนะในส่วนของ การดูแลของ เครื่องยนต์นะ เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องต่อไปนะ ตัว คาร์บูเรเตอร์เนี่ย อันเนี้ยมันจะสืบเนื่องมาจากหลังจากที่เราเลิกใช้งานนะ การดูแลรักษาคาร์บูเรเตอร์มันไม่มีอะไรมากหรอก หลังจากที่เราเลิกใช้งานเนี่ยควรเอาน้ำมันออกจากอันนี้เอาคาร์บูแดดมายกตัวอย่างนะ มันจะมีน็อตเบอร์ 10ที่ใต้คาร์บูอยู่นะใต้คาร์บูเนี่ยมันจะมี2จุด จุดที่มันตรงดิ่งลงมาเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็นน็อตที่ล็อกกับ ถ้วยลูกลอยนะ น็อตเบอร์ 10ที่มันเฉียงๆอยู่เนี่ยตัวนั้นแหละให้คลายออกมานะครับ แล้วเอาน้ำมันออกจากคาร์บูให้หมดนะครับและอีกอย่างถ้า จะให้มันหมดเร็วหน่อยเราดูดจากถังเลยพอดูดจากถังเสร็จปุ๊บก็มาคลายน็อตเบอร์ 10ตัวเฉียงๆที่ถ้วยคาร์บูเรเตอร์นะ ถอดออกให้น้ำมันมันไหลออกให้หมดนะนี่ก็เป็นการดูแลอีกหนึ่งอย่าง ก็จะช่วยให้ ตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น เวลาเราจะใช้งานครั้งต่อไปเนี่ยไม่ต้องมาล้างคาร์บูและสามารถเติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะ ส่วนของเครื่องยนต์ก็จะมีประมาณนั้น คอยดูแลรักษาระดับนะครับน้ำมันเครื่องให้ อยู่ในเกณฑ์อย่างสม่ำเสมอ ส่วนไอตัวหัวเทียนเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก ถ้าหากใครที่จริงๆเนี่ยหัวเทียนมันมีอายุการใช้งานของมันนะ มีอายุการใช้งานของมัน บางคน ใช้จนกว่ามันสึกหรอจนมันไม่ติดนะถึงจะเปลี่ยน แต่บางคนเนี่ยพอ สำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆนะ สำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆสัก 3-4 เดือนเขาก็จะเปลี่ยนแล้วสำหรับหัวเทียนนะก็จะมีประมาณนี้ ไม่ต้องไปนับชั่วโมงชั่วโมงหรอกเพื่อนๆบางคนมัน ไอตัวเครื่องนี้มันไม่มีตัวเกจวัดชั่วโมงเนาะ และอีกอย่างคนก็ไม่ได้แบบสนใจเรื่องชั่วโมง ใครจะไปนับ แบบ จริงจังขนาดนั้นไปจำขนาดนั้นมันไม่มีหรอกเพื่อนๆนะแต่เอาเป็นเดือนดีกว่านะครับสัก 3-4 เดือนก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งถ้าหาใครที่ใช้งานบ่อยๆเนาะประมาณนี้นะครับถ้าหาใครที่แบบใช้งานไม่บ่อยปีหนึ่งครั้งสองครั้งก็เอาปีละครั้งก็ได้ครับสำหรับหัวเทียน หรือจะเอาแบบประหยัดก็จนมัน สุดๆนะเอาจนไปไม่เป็นนะค่อยเปลี่ยนประมาณนี้